สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ยิปซีโอซีริกร
เสรีกร
นะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาเป็นประธานกันไปแล้ว พยายามจะแชร์ทุกสรรพสิ่ง แต่ก็แชร์ลำบากเหลือเกินนะ
อืม
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เนี่ยทำแค่3รอบอะรอบเนี้ย นะ มาครับกดแชร์ออกไป
เอาทำไมไม่ บอกว่าให้หมดเลยอาจารย์
ไว้ก่อนดีกว่าคนน้อย ทิ้งไว้กลางคืนมั่ง มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะเมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชีแรน เอาตายแล้วเหรอ
หืม ใครนะเนี่ย
ไมเคิล
ใช่คนที
เคย่เล่นหนังมาก่อน
คนที่ทำแก๊ปป่ะใช่ ใช่
ไม่รู้ใช่หรือเปล่า มาครับกดแชร์ออกไปนั่นไม่ใช่เนี่ยนั่นมันนายแบบเก่าอันนี้มันนักแสดงเก่า มาครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
โอ้ยพระเอกนางเอกรุ่นเนาะแต่ง
ครับระบบเศรษฐกิจมันพัง
แก่กันหมดตายกันหมดแล้ว
มันทำให้คนล้มตายกันเยอะแยะ
เขาอาจจะไอ้นี่ก็ได้
จริงๆจริงๆดูเมื่อกี้ก็รู้แล้ว หมดแล้ว มาครับกดแชร์ออกไปครับ
อะไรวัคซีนอะไร โมเดอร์นา
นะมาครับ
นึกถึงมาดอนน่าไงไม่รู้ อาจารย์ท็อปว่าไหม
มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว คนละ 9,000 999แชร์ เลวแซ่ ไหนดูได้มีใครถามอะไรเข้ามา มาครับกด มาแล้วเหรอสองคนไหนดูแซ่ชื่ออะไร ติ24โสด อะไร ต้องคุยกับน้อง เป้า แบบไหนถึงจะรักเราครับ ไพ่มันบอกว่าคุยเขายากลำบากเหลือเกิน ช่วงนี้ยังรักกันไม่ได้ไพ่มันบอกงี้นะ มันลำบากนะ
เดี๋ยวก่อนนะเอาใหม่ดิ โอโจเขาว่าไงเราต้องคุยกับน้องเป่าเปาแบบไหนเขาถึงจะรักผมครับไพ่ใบนี้มันหมายถึงความหึงหวงนะ เออคุณอาจจะคุยประมาณว่าเหมือนคุณหึงเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะรู้สึกบ้างแหละนะ
เป่าเป่านี่คน ชกท้อง
เป่าเปา เป่าเปาเดี๋ยวก่อนนะผู้ชายผู้หญิงวะเนี่ย
ชกท้อง เป่าเป่าไง ผู้ชาย อา
อาจารย์ท็อปพูดแล้วก็คิดเลย
จารย์โอผู้มาเป็นประธาน นะ ไหนดูได้ชื่ออะไร
แชร์แล้วเปิ้ลค่ะ
ยังไง
หน้าที่การงานของสามีนะ
อ๋อไม่ดู
เป็นยังไงบ้างอ่ะเอาเรื่องตัวเองสิคะ
ไม่ดูครับนะไป
นี่ไงชายแบบชายจริงๆด้วย
ใช่ ชกท้อง
รู้ได้ยังไงอ่ะ
ชกท้อง ชกท้องแล้วลากเข้าถ้ำ ตุ้มดุมดุมดุม ชกท้องแล้วลากเข้าถ้ำ
อาจารย์ท็อปจะขำตรงนี้ดุมดุมดุมเนี่ย
คนเขาคนป่าไง
โอ้โห
ท่านอาจารย์โอชอบนะ เอามีใครเข้ามากดแชร์แล้วชื่ออะไร
ภูมิ18 ปีการเงินจะดีขึ้นตอนไหนครับเราดู3 วันนะคะ
ดูนะภายใน3 วันนี้การเงินเป็นยังไง เดี๋ยวมีเงินหมุนเข้ามานะ ถ้าเงินดีคุณต้องรีบเก็บเงินไว้นะ มันจะมีเงินหมุนเข้ามา
มีเข้ามาค่ะมีเข้ามา
กดแชร์ออกไปแซ่
3 วันนี้จะดีขึ้นนะ
ใช่
การเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ
กดแชร์ออกไป
จริงๆจริงๆมันเป็นโชคชะตาของเขาแหละว่าเขาว่าจะถึง
ยุค
จุดเปลี่ยนแล้วว่าจากที่ลำบากก็จะสบายขึ้น
กดแชร์ออกไป
เพราะว่าเป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยก็คือถือว่ามีการหมุนขึ้นหมุนลงนะคะถ้าตอนนี้ไม่ดีแสดงว่าอนาคตจะดีขึ้นภายใน3 วันนี้
คนละ 9,999 แชร์
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามทำไมหูอื้อจังเลย พูดเสียงดังเกินไปแล้วอาจารย์รับดังมาอีก
ไหนดูได้มีใครถามอะไรมาเพิ่มไหม
หมีภูอ่ะ ค่ะ
เมื่อจบลงตรงหมีภูนะครับอ่ะใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็มาติดต่อหลังไมค์กันได้ครับขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับ แล้วผมตามนี้ครับนะกดแชร์ออกไปแซ่
พิธีกรรมนี่รับตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมด้วยนะคะ
แล้ว กดแชร์ออกไป
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์
9,099 แชร์
แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ชื่อเล่น คำถาม
นะ
โอ้เริ่มทำตาโตเหมือนท็อปแล้วนะ
มาครับกดแชร์ออกไปเสร็จดูเวลาก่อนได้เท่าไหร่กี่นาทีแล้วเนี่ย7 นาทีเหลืออีกไม่เกิน3 นาที
น้ำ30ปวดหัวบ่อยมากจะเป็นเนื้องอกในสมองไหมคะ วันนี้ปวดหรือเปล่าล่ะ นี่ไพ่มีเซนส์นะเนี่ย
ผมบอกนะไพ่อันเนี้ยมีบางสิ่งบางอย่างที่เอาเป็นว่า
เฮ้ยมีคนโทรเข้าเว้ย
ไปโทรไปนู้น ก็เอาเป็นว่าผมบอกได้แค่เพียงว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่กับคุณนะผมตอบแค่นี้ถ้าคุณอยากดูจริงไปดูในไพ่นี่ครับนะนัดดูแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับไพ่มหาเทพครับในการตรวจองค์ตรวจเทพโดยตรงนะ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เรื่องท้องเราไม่ดูนะครับนะ เรื่องท้องผมไม่ดูนะครับถ้าอยากดูไปดูส่วนตัวครับนะ มาครับ
มีคนจะดูดวง
มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เอาละเดี๋ยวสักพักผมก็จะไปแล้วนะ ถ้าสื่ออะไรไหมบอกมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะกำลังจะมาครับนี่อะไรอะไร
ใบหม่อน
ท้อง2 เดือน
แชร์แล้วตอนนี้ท้องได้2 เดือนแล้ว ฝันเห็นเด็กผู้ชายตกใจตื่นมาเห็นเป็นเงาเด็กผู้ชายวิ่งผ่านไปจริงๆ อยากทราบว่าเขามาสื่ออะไรคะ
คือถ้าอยากดูจริงๆมาดูในนี้ครับนะไปดูแบบส่วนตัวครับแต่เราจะใช้ไพ่เทพในการดูนะครับนะเราไม่ใช้ไพ่ยิปซีในการดูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าจะดูจริงต้องไปดูด้านหลังไมค์ครับเสียค่าครูครับผมนะถ้าอยากจะสื่ออะไรมาได้ครับไพ่เทพมีครับ
มาถามถูกคนแล้วค่ะถามอาจารย์ท็อปนี่แหละแต่ว่าคุณต้อง
2ชุดเลยนะครับนะ 2ชุดเลยนะครับนะ
จ่ายค่าครูนะคะ
บูชาครูนะครับสำหรับชุดนี้
ไม่งั้นดูให้ไม่ได้ดูฟรีไม่ได้ค่ะ
เอาแล้วนะครับนะก็จะหมดเวลาลงแล้วถ้าจะดูแบบเป็นส่วนตัวก็มาหลังไมค์นะครับนะ ก็ไปแล้วนะครับ
อ่ะ